เพราะนั้นอานาปานสติสมาธิจึงถ้าใครฝึกเข้าไปถึงตรงหนึ่งมันจะเกิดสภาวะขึ้นร้อนก่อนแน่นก่อนนะ ข้างหลังนี่จะเหมือนกับแผ่นเหล็กหนาๆ จะมีพลังงาน ร้อนๆจะไม่ร้อนนะถ้าบางทีก็เย็นตรงหน้าอกนี่จะ ตึงอยู่เรื่อยๆบางทีก็จะเหมือน อะไรนะเคยเห็นเทปคาสเซ็ตไหมหัวเทปคาสเซ็ตที่ มันจะหมุน เป็นวงอะนะถ้ามันหมุนไปตรงไหนเนี่ยก็จะโอ๊ยนะ แต่ไม่เป็นเหมือนกันทุกคนหรอกแต่เป็นสภาวะที่แน่น ร้อนและบางทีเหมือนมีอะไรมายึดสีเนี่ยยึดตรงเนี้ยนะ บางคนเนี่ยจะหน้าเบี้ยวหน้าเบี้ยวบุด บางคนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีหัว นะจริงๆนะนี่คือสภาวะ ไม่ได้ป่วยหรอกไม่ได้เป็นอะไรหรอก
คุณตาคะมันทำให้คนที่เกิดสภาวะนั้นรู้สึกตัวดีขึ้นด้วยไหม
ดีขึ้นเพราะว่าทุกตัวนี้แหละเราจะไม่ห่างจากตัวเลยนี่แหละคือสตินี่แหละคืออธิศีลที่ตรวจสอบนี่แหละคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่แท้จริงมึงหนีไปไม่ได้หรอกมึงก็จะอยู่กับอาการนี้มันก็เลยอยู่มาไม่ออกไปไหน และยิ่ง เข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งนะและความคิดมันก็จะ ตอนแรกก็จะฟุ้งขึ้นมาก่อน ต่อไปก็จะ หายไปหายไปความคิดก็จะน้อยลงเพราะหัวมันก็จะเริ่มตึงแล้ว นะนี่คือสภาวะของอานาปานสติที่หลวงตาพูดเนี่ยไม่ได้พูดจากตำราพูดในสิ่งที่หลวงตาเป็นมาแล้ว ผ่านมาแล้ว ถึงได้พูดออกไปอย่างเงี้ย ไม่ได้ไปฟังไม่ได้ไปอ้างใครไม่ใช่สมบัติของคนอื่นไม่ใช่ทุกข์ของคนอื่นทุกข์ของหลวงตาที่ผ่านมา ฮะ ถ้าคนไม่เป็นมันก็ไม่เชื่อหรอก มันเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติมาก ถ้าคนเป็นปุ๊บเนี่ยมันฟังปั๊บเลยนะ อยู่ไม่ได้หรอกนี่พ่อมันนั่งอยู่นี่มันว่า ฮะ จำไว้ นะเพราะฉะนั้นหลวงตาถึงไม่ว่านะมี10 คนเนี่ยถ้ามันไม่เป็น100 คนอย่างเงี้ยมันก็ไม่เชื่อหรอกนะถ้ามันเชื่อนะถ้ามันเป็นนะ เพราะหลวงตาไม่ได้พูดให้มันเชื่อพูดในสิ่งที่มันกำลังประสบอยู่ในตัวมันเดี๋ยวนี้ สิ่งที่หลวงตาพูดออกมาเนี่ยนะมันถูกกับโลกไง ที่มันกำลังเป็นอยู่นะ จำไว้นั่นแหละคือสภาวะธรรมทุกจริงๆมันเป็นอย่างนั้น มันเป็นตัวเป็นตนจริงๆมันเป็นอาการจริงๆเนี่ยอยู่ในกายเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีบุบวาบบุบวาบบางทีหูเนี่ยเดี๋ยวก็เสียงหนึ่งข้างนี้เดี๋ยวก็เสียงหนึ่งข้างนี้ <laughs> นะบางที หูนี่ดับเหมือนมันทะลุกันเลยเนี่ยสภาวะอานาปานสติ บางทีหายใจเนี่ยมันไม่ลงถึงท้องนะมันอยู่เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆแล้วมึงจะจำการหายใจตั้งแต่ที่มึงเกิดมาไม่ได้เลยลมหายใจเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีเนี่ยหายใจเนี่ยมึงสังเกตดูมันออกรูเดียวรูนี้ <laughs> ไม่ออกมัน <laughs> บางทีนี่ทำไมหลวงพ่อรู้กูจะต้องหากระดาษทิชชู่มาปิดรูที่มันออกอยากให้มันออกรูนะ <laughs> นะ บางทีนี่น้ำลายนี่ไม่รู้มันมาจากไหนไหล ออกเต็มจนเปียกหมด จำไว้นี่คือสภาวะที่เราฝึกมาเป็นมาเราก็เลยมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง